ก็จะไม่ดำแล้วค่ะ มาทำต่อเลยค่ะ มะเขือใส่ลงไปเลยนะคะ พริกหอมกระเทียมคั่วสุกแล้วเดี๋ยวไปตำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูแซ่บๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าเล็กก็จะทำเมนูซุปมะเขือใส่เห็ดขอนขาวนะคะ วัตถุดิบก็จะมีพริก นะคะ มีพริกมีกระเทียมมีหอมที่คั่วสุกแล้วเนาะก็ใส่ครกพร้อมตำเลยค่ะ มะเขือค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดขอนขาวค่ะ ต้มกับน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ต้นหอมกับผักชีฝรั่งหรือว่าผักหอมเปรย์นะคะ ปรุงรสด้วย ป้าเล็กก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตัดรสชาติด้วยมะนาวนะคะ ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะสำหรับมะนาวเนาะ ลงมือตำกันเลยค่ะ วันนี้ครัวป้าเล็กก็จะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามดเนาะ มดเข้าไปในในชั้นนะคะ ขนไข่เข้ามาอยู่เต็มเลยป้าเล็กก็เลยต้องรื้อออกมาทุกอย่าง แล้วก็จัดการมดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ยังไม่ได้เก็บของเข้าไปนะคะ รอบๆด้านก็เลยอาจจะรกๆนิดนึง ละเอียดแล้วนะคะป้าเล็กก็จะใส่ มะเขือเลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ทุกคนต้มมะเขือต้มยังไงมะเขือเราถึงจะไม่ดำนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ แค่เราเอาน้ำใส่หม้อเอามะเขือลงไปแล้วปิดฝาให้สนิทนะคะ แค่นี้มะเขือก็ไม่ดำแล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เอาน้ำใส่หม้อรอให้น้ำเดือดแล้วใส่มะเขือลงไปแล้วปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็มะเขือของเราก็จะไม่ดำนะคะ ทำเนี่ยทั้งสองวิธีนะคะ คือต้องปิดฝาให้สนิทเท่านั้นนะคะมะเขือก็จะไม่ดำแล้วค่ะ มาทำต่อเลยค่ะ มะเขือใส่ลงไปเลยนะคะ ปลาทูไม่มีใส่นะคะ วันนี้ป้าเล็กจะไม่ได้ใส่ปลาทูเนาะเพราะว่ารสกับข้าวทั้งสองคันไม่มีปลาทูเลยค่ะ ก็จะซุปแบบไม่มีปลาทูใส่นะคะ ก็ ใส่เห็ดเลยค่ะ เห็ดต้มกับน้ำปลาร้านะคะ เราจะเอาแต่เฉพาะเนื้อเห็ดใส่เนาะ ล้นครกล้นครก พอดีครกนี้ใช้ตำ พริกอยู่แล้วเนาะก็เลยใช้ต่อเลยค่ะขี้เกียจรื้อครกใหญ่ออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะป้าเล็กก็ขอใส่มะนาวนะคะ เพราะว่าชอบเนาะ ชอบให้เขามีรสเปรี้ยวนิดนึง น้ำปลาร้าค่ะ เอาลืมตัว ต่อด้วยน้ำปลานะคะ ทุกอย่างอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะทุกคน เราจะชิมก่อนนะคะ ชิมนะคะ อืม ป้าเล็กขอเพิ่มน้ำปลานิดนึงเนาะ ปลาร้าได้แล้ว เพิ่มน้ำปลาเสร็จแล้วก็ ใส่ ผักหอมเลยค่ะ ผักชี ผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะคะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆค่ะทุกคน